ก่อนหน้านี้ตกเป็นประเด็นฮือฮามากบนโลกออนไลน์ ชาวเน็ตสงสัยว่าเอ๊ะสองคนนี้มันยังไงกันนะ เมื่อพิธีกรมากความสามารถพีเค ปิยะวัฒน์ได้ไปเที่ยวพักผ่อนทริปสมุย แถมยังเช็คอินโรงแรมเดียวกันกับนางแบบโจลี่เหงียน ที่เคยมีข่าวเป็นมือที่3ของหนุ่มพีเคกับสาวโยเกิร์ตนั่นเองค่ะท่ามกลางชาวเน็ตนะคะลือสะพัดว่าทั้งคู่ย่องไปเที่ยวด้วยกันไหมนะ หรือแค่บังเอิญเช็คอินที่เดียวกันเฉยๆล่าสุดพีเคได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการแฉข่าวเช้าว่า ทางด้านพี่ชายซื้อตั๋วเครื่องบินให้ ทางโรงแรมก็เสนอที่พักให้ จึงตัดสินใจบินไปสมุย ซึ่งไปกับพี่ชาย ส่วนรูปแก้วเหล้าเขียนแคปชั่นว่าที่นี่ดีนะ เพื่อช่วยโปรโมทโรงแรมแค่นั้นเอง แล้ววันนั้นเห็นโจลี่เขาลงภาพ พอดีตนนั่งกินข้าว ห่างจากตรงที่เขาลงภาพนั้นแค่ 5 นาที เลยได้ส่งข้อความไปถามว่าเขาอยู่ตรงไหนมาดื่มสักแก้วหนึ่งไหม ซึ่งเขาบอกว่ารูปนี้เขาไปสมุยเมื่อ 3 อาทิตย์ที่แล้ว ตอนนี้เขาอยู่ออสเตรเลีย แล้วเราก็คิดในใจว่าลงทำไม แล้วต่อมาเขาก็ลงภาพว่าเขาอยู่โรงแรมโฟร์ซีซั่น แล้วเราก็คิดว่าโรงแรมโฟร์ซีซั่นอาหารอร่อย วันต่อมาเราก็เลยชวนพี่ชายไปกินอาหารที่โรงแรมโฟร์ซีซั่นก็เลยลงรูปนั้น แล้ววันอาทิตย์ก็ตกเป็นข่าวว่าเราอยู่ด้วยกัน แต่บอกเลยว่าไม่อยู่ด้วยกัน ไม่ได้เจอกัน 2 เดือนแล้ว ซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าเขาลงภาพทำไม เราเลยส่งข้อความไปถามเขาก็หัวเราะอย่างเดียว